พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม สติ สมาธิ และญาณ สามสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการคว้าชัย เหล่าธรรมชน สติ สมาธิ และญาณ คือสิ่งที่ต้องใช้ในการพัฒนาตนสู่ความเป็นพุทธะ ญาณหลักที่ต้องใช้เสมอ คือ อนิจจญาณ เห็นการเกิดดับของสรรพสิ่ง ทุกขญาณ เห็นความบีบเค้นจากการประกอบกันของสรรพสิ่ง อนัตตญาณ เห็นความไม่เป็นตนในสิ่งทั้งปวง นิพพิทาญาณ เห็นความไม่คุ้มค่าน่าเบื่อของการปรุงประกอบทั้งหลาย วิราคญาณ ญาณถ่ายถอนความใยดีในการปรุงประกอบทั้งปวง ญาณเหล่านี้คืออาวุธประหารกิเลสโดยตรง ส่วนสมาธิ คือมือที่จะจับอาวุธนั้นฟาดฟัน หากมือแข็งแรงมั่นคง ก็จะจับถนัด และมีกำลังฟาดฟันมาก หากสมาธิอ่อน ใจก็จะไร้กำลังที่จะเอาชนะได้ สำหรับสติ คือการกำหนดจังหวะการฟันที่แม่นยำ ยิ่งสติคมมากเท่าใด การตัดก็เฉียบขาดมากเท่านั้น หากสติไม่คม อาจต้องเถือหลายครั้ง หากเถือมาก ใจจะชอกช้ำไปบ้าง สติ สมาธิ ญาณ คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการประหารกิเลส จงรวมธรรมทั้งสามนี้ให้เป็นหนึ่งพร้อมบริบูรณ์เถิด